ติดไหมครับ ติดไหม ติดอยู่ครับ ติดอยู่ ติดอยู่ครับ เดี๋ยวเอาน้ำมันมาเติมนะครับผม น้ำมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับน้ำมัน สักขวดหนึ่ง เขาทำ เราต้องแกะอย่างนี้นะครับ เป็นของใหม่เลยนะครับ ขวดใหม่เลย ทิ้งตรงนี้นะครับ แกะฝา แกะฝา นะครับ เติมตรงนี้ครับ เติมน้ำมันตะเกียงนะครับผม สาธุครับ ไปมาปลอดภัย โชคดีตลอดเส้นทาง สาธุ ครับ เรียบร้อยครับผม สวัสดีครับผม MR.DRIVER Channel ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ บ่าย 3 โมงกับอีก 40 นาทีนะครับ ก็จะ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ผมมาอยู่ที่ วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วนะครับ ก็ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และก็วัดพระธาตุดอยเวียงแก้วนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ พระครูบาบุญชุ่มด้วยนะครับผม นี่ครับ อันนี้ป้าย นะครับ แล้วก็ทางด้านซ้ายมือข้างบนนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปองค์สีขาวองค์ใหญ่นะครับ โน่นนะครับ อยู่ข้างบนโน่นนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ เดินขึ้นไปสักการะท่านนะครับผม นี่ครับ อันนี้ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดนาคนะครับ บันไดนาค เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปครับ ระหว่างบันได ทางขึ้นมาก็จะเป็นตุงยาวเลยนะครับ นี่ครับ เขาจะลากตุงยาวลงมาจากโน่นแหละครับ จากข้างบนโน่นนะครับผม ทั้งสองข้างเลยนะครับ ตอนนี้แล้วก็ขึ้นมาจนถึงองค์ พระพุทธรูปแล้วนะครับผม นี่ครับ พระคันธาระองค์ปฐม พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรนะครับ นี่ครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ องค์สีขาวนะครับนั่งอยู่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับผม นี่นะครับ อันนี้น้ำมันเติมตะเกียง เรียบร้อยครับขึ้นไปกราบสักการะองค์พระประธาน พระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ด้านบนเรียบร้อยนะครับก็ หลังจากนี้ก็คงจะต้องเดินทางกลับนะครับ บันไดนาคนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วไปแล้วครับ